มันมีคลิปอันนึงนะหลุดเป็นบทสนทนาว่า นักศึกษามหาวิทยาลัยหนึ่งไปฝึกงาน แล้วก็เอาภาพของการฝึกงานที่มีการขัดส้วมการกวาดพื้นต่างๆเนี่ยไปนำเสนอไป present ว่าคือเขาจะมีไงเธอว่ามาฝึกงานแล้วได้อะไรบ้างเขาก็ใส่ไปหมดเลยพงภาพอะไรต่างๆที่ไปขัดส้วม ซึ่งในบทสนทนาในคลิปมานะครับก็บอกว่ามาฝึกงานก็ต้องทำได้หมดงานธุรการซีร็อกซ์เอกสารรวมถึงกวาดพื้นขัดส้วมล้างห้องน้ำต่างๆก็ต้องทำได้หมด เพราะว่าเหมือนเขาไปฝึกที่ด่านอะไรสักอย่างหนึ่งนะประมาณนี้เราไม่พูดเยอะเดี๋ยวจะดราม่าไปอีกนะแต่สามารถไปดูคลิปได้เดี๋ยวเราลงรูปเอาไว้ว่าในคลิปเนี่ยมันมีปรากฏรูปที่เป็นการถ่ายเอาไว้มีการขัดส้วมกวาดพื้นต่างๆจริง ทีนี้คิดเห็นยังไง ว่าไปฝึกงาน แบบนี้ แล้วเขาให้กวาดพื้นขัดส้วม มันโอเคไม่โอเคลองโหวตดูหน่อยสิ